สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อของปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมนะคะ Reconstructionism นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ปรัชญาการศึกษา ปฏิรูปนิยมนะคะมีแนวคิดการพัฒนามาจากปรัชญาพิพัฒนานิยมนะคะ ค่ะ ซึ่งปรัชญาพิพัฒนานิยมนะคะ มีความเชื่อว่าความรู้ความจริงเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ ค่ะ อีกอย่างนะคะ ความรู้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา อีกอย่างนะคะปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมเนี่ยนะคะ เน้นความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนด้วยนะคะคุณพัสรคะ ปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมเนี่ยนะคะมีการพัฒนาผู้เรียนอย่างไรบ้างคะ
ในการพัฒนาผู้เรียนในที่นี้เนี่ยนะคะก็คือจะมีการพัฒนานะคะความเป็นมนุษย์ของตนเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วก็
ค่ะ
รู้จักการใช้เสรีภาพในการเลือกและรู้จักและมีความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตนค่ะ
ค่ะ